ต่อไปนะครับ sleeve น้องแมวนะครับโรเมลหนึ่งแพ็ค เลขที่ออกนะครับจำนวนหนึ่งรางวัล เบอร์สี่สิบสี่ครับ เบอร์สี่สิบสี่
ไม่ได้ของขาดจิ้มของ
รางวัลสุดท้ายนะครับ sleeve แบ็คเอาสีขาว
มากกว่า
หนึ่งรางวัล
ผมได้เก้า
เลขที่ออกนะครับ
โอเคครับ
เบอร์สามสิบเจ็ด เบอร์สามสิบเจ็ดครับอยู่ไหมเอ่ย
เปลี่ยนสี่ครับ
สามเจ็ด เบอร์สามเจ็ดครับ
เปลี่ยนสามนะครับ
สามเจ็ดครับครั้งที่หนึ่ง
เบอร์สามสิบเจ็ดครั้งที่สอง เบอร์สามสิบเจ็ด ครั้งที่ สามโอเคหมดสิทธิ์ครับผมเดี๋ยวจะทำการสุ่มในรอบถัดไปขออนุญาตรอจับสักครู่ก็
สถานการณ์ครับ
ก่อนเลย
ผมก่อนครับ
ครับ
เริ่มก่อน
งั้นตีเลย
ผ่านเลยครับ
ครับ ตีใส่อาลุก ทิ้งครับ
ครับผม
ไปครับเจอจากสกิล หลังแล้วก็โซชาครับ ตีครับ
ไม่กันครับ
อาลุก ผ่านเลยครับ
ครับใช้งานสิครับการ์ดหนึ่งตัว ขอครับใช้งานสิครับ ตีครับ
โนกาดครับ
ใช่ครับไม่มีทริคครับ
นี่ครับ
ตีครับ
โอเครับครับ
ผ่านเลยครับ
ทิ้งครับ
การงอบ้างดีนะ
ตีครับ
ไม่กันครับ
ยี่สิบสี่
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ผ่านเลยครับ
ไม่ตัวครับ ใช้งานเทคของคนนี้ครับเปิดฉาก
ขณะนี้เวลาบ่ายสองสิบห้านะครับ เริ่มจับเวลาแข่งขันนะครับ
สักครู่นะครับ
ครับ
เอาแบบนี้ คอครับ สกิลครับ บูสองครับ เอาไว้ลงล่างครับเป็นแบบนี้ ขยับลงครับ คอครับ การกาดตีนะครับ
เทคอันนี้คืออะไรครับ
อ่าเอ้ยแป๊บนึงครับ ตีได้ครั้งนี้ก่อน ที่คนนี้บอกว่าถ้า trigger trigger ใช่ไหมครับ อ่าแป๊บนึงครับพูดครับ แต่คนนี้บอกว่าถ้า trigger trigger ครับเขาจะมาสองลงน้องบอกห้าพันครับแปลว่าเขาจะมาไม่พอสักครู่นะครับ เมื่อไหร่ที่ไป
เก้าใบอะครับ
ก็ไป งั้นแบนตีเลยก็ได้ครับ
มือเท่าไหร่ครับ
มือมีอยู่สี่ครับ
ยี่สิบห้าเป็นสองไดครับ
ได้ใช่ครับโอเวอร์ครับส่งแบนหมดเลยครับ เอ้ยส่งส่งแบนหมดเลยครับบายครับจุไม่มี trigger ครับ skill ของแวนครับบอกหมื่นครับให้คนนี้ skill ของคนนี้ครับความหนึ่งบอกหมื่นครับ
นี่ครับ
เข้าครับ
หนึ่งแดมครับไม่มี
สองหมื่นตีครับได้ได้ครับ
โอ้รับครับ
ได้เช็คครับชี้ครับชี้พลังครับ skill ของแวนครับพลังครับ
คอนทิเกอร์ครับ
สี่สิบสามตีครับ
โอ้พีจีครับ เอ่อทิ้งไปนี้ครับ
ได้เช็คครับชี้ครับ ไม่มี trigger ครับผ่านเลยครับ
ทิ้งครับ
ไม่ไม่ไกลครับ
ตีแวนครับ
ไม่ไกลครับ
คอนนิเกอร์
เช็คครับฟอนต์ครับ
โอเคครับผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ ข้ามคือครับ คอครับ skill ครับบ้านหนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับ
เปิด
ท็อปกองสองครับสามารถเรียก call ลงมาได้ครับ ไม่ call ครับ call ครับ เอา van ตีนะครับ สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งครับ
พี จี ครับ ทิ้งใบนี้ครับ
ไลท์เช็คครับฮิวครับส่ง ส่งฝั่งนี้หมดเลยครับ skill ของ van ครับป้าเหมือนในคนนี้ ไม่มี trig ครับ อันนี้ตีครับ สองหมื่นสามครับ
สิบห้าครับ
สองแปดครับ
ห้าหมื่นครับ
โอเคครับโอเคครับโอ้โอเวอร์ขึ้นมือ
เพอร์โซนาอะไรครับ
โอเคครับ
ฮัลโหล โอเคครับขณะนี้ดิจิมอนรอบที่สองเอ่อรอบที่สาม pairing
นี่ครับไล่ออเดอร์ครับคาราบาโซชาสี่ครับ
โอเคครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในรอบนี้ครับก็ยังมี lucky draw อยู่เหมือนเดิมครับหลังจากที่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ
โอเค
ประจำ
ได้จวดหนึ่งใบแล้วก็แถวหน้าปัดมือครับ
โต๊ะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ
อะไรวะนั่นนะ เชื่ออะไรวะนั่นนะ
ตีแวนครับ
เท่าไหร่ครับ
เอ่อออกที่สิบห้าสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า สามสิบแปดครับ
โอเคครับ
ตีไปเล่น
สามสิบห้าเหมือนกันครับ
ๆไปกาดดี
ปล่อยครับ
ครับ
เด็กคี
คีครับบอกไปครับ
กีนี่
ตีแวนครับเทคโซบาห้าครับ
นี่ คี กีนี่
แรงครับเทคใบนี้ครับคาราบาครับเป็นสามไดครับ
นี่
perfect ครับ ทิ้งเป็น
สามหมื่น
ทิ้งเป็นนี่ไปก็ได้
บอร์ดครับ สามสิบห้าครับ
ที่เดียวใช่ไหมครับปล่อยครับ
อีกสามสิบห้าครับ
สามสิบแปดครับขอไป
โอเคครับพันหนึ่งครับ
เมื่อไหร่กี่ใบครับ
ห้าใบครับ
ก็ turn จั่วครับ persona อะไรครับ draw เฮ้ยก๊อปปะเนี่ย
มือโคตรน้อย
ทิ้งมือหนึ่ง
สักครู่นะครับ skill ของ Vanguard เลยครับ front บวกกองครับ ได้รับสามใบ
ไม่มีเล่นละ
call ครับ
โหลโหล
ตีครับ
โอเคครับแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ
สามหมื่นหนึ่งตีครับ
เพราะเราจะทำการ lucky draw
ได้เดียว
ขอเอ่อเราจะทำการจับรางวัลเลยนะครับ และผู้ที่ได้รับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิจิทามะสีทองครับ ได้แก่
เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นหนึ่งครับ
โอเคครับ
ฟ้าไม่มี
เป็นสามสิบสาม
เซริโอ โอเคครับ ได้ sleeve นะครับ
เป็น
แต่ว่าเดี๋ยวจบรอบนี้นะครับ อย่าเพิ่ง
สามสิบแปดครับ
ไปไหนครับหลังคู่สุด็ท้ายจบเราจะมี
แล้วก
lucky draw
สี่สิบสามครับ
ได้ครับ
สามสามสิบเอ็ดสองลูกเข้า
โอเคครับ
ไลท์เช็คครับแฟนฟอนครับ แถวหน้าบอกหมื่นครับ skill skill ครับ เลือกจิ้มตัวนี้ครับบอกเพิ่มอีกหมื่น second check ไม่มี trigger third check ครับ ไม่มี trigger
ครับผู้เล่นดิจิมอนครับ
สองหมื่นตีครับสองหมื่นสาม
เมื่อตู้เจอคู่แข่งแล้วนะครับ เริ่มแข่งกันได้เลยนะครับ ผมจะยังไม่จับเวลาครับ
นี่นะ intercept ครับ
ดังนั้นผมจะเริ่มจับเวลาตอนคนสุดท้ายพร้อม
สองหมื่นสามครับ ข้างนี้เท่าไหร่
ข้างนี้บวกไปสองหมื่นสามสิบสาม
นะครับ
persona ride สี่สิบสาม boost อีกเป็นห้าห้า สี่สิบสามเป็นห้าสิบเอ็ด
โอเคครับ
อ๋อมังกรใจครับ
โอเคครับสิบห้าครับ
ห้าสิบเอ็ดตีครับ
ใครเจอคู่แข่งแล้วเริ่มแข่งก่อนได้เลยนะครับ
ทีเดียว
ตอนนี้จะยังไม่จับเวลา
เราครับ
นะครับ
โอเคครับ ตายครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ